ถ้าให้พูดถึง Tsuruya AXEL Gold Premium III ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้แค่ สิบ วินาที จะขอพูดแค่ตัวเลขนี้ COR ศูนย์จุดแปดหก มันคือค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับหรือ COR ที่สูงถึง ศูนย์จุดแปดหก ซึ่งผิดกฎอย่างรุนแรง กฎสากลจำกัดไว้ที่ ศูนย์จุดแปดสาม Tsuruya ทำได้โดยการรีดหน้าไม้ให้บางเฉียบ และใช้โลหะผสมพิเศษ ซึ่งมันช่วยให้หน้าไม้ยุบตัวและดีดกลับได้รุนแรงเหมือนทรัมโพลีนทำให้เกิด ball speed หรือความเร็วลูกกอล์ฟที่สูงมหาศาลในจังหวะ Impact ผลกระทบจริง ๆ ต่อเกมของคุณก็คือระยะทางครับ แม้จะสวิงด้วยสปีดเท่าเดิม ลูกกอล์ฟก็จะพุ่งออกจากหน้าไม้เร็วกว่าไดรเวอร์ถูกทั่ว ๆ ไป ผลคือระยะที่ไกลขึ้นทันที สิบห้าถึงยี่สิบ หลาแบบจับต้องได้ และสเปคนี้ที่มากับก้าน Flex S ยิ่งหายาก ถ้าคุณเป็นคนมีสปีดแต่ไม่สนกฎ และแค่อยากได้ไดรเวอร์ที่เด้งที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะทำได้ แค่ค่า COR ศูนย์จุดแปดหก นี้ จบทุกความต้องการครับ
สนใจก้านโมพรีเมียมไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด สาม ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ